You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ 36 กันแล้วนะครับเย้เอานะฮะวันนี้ผมก็เอา ID ของเพื่อนมาเปิด Gacha นะครับเพราะว่ามีเพชรเยอะนะฮะ ID เพื่อนผมก็จะอยู่ด้านบนนี้นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมเองนะครับผมก็เข้าไปกดไลค์หรือจะ add เพื่อนเฟซผมหรือติดตามก็ได้ก็แล้วแต่นะครับโอเคครับเราไปลุ้น Gacha กันเลยดีกว่าเนาะโอเคปั๊บเอานะฮะวันนี้ก็จะมีตัวมาใหม่อยู่ประมาณ 4 5 6 ตัวละมั้งประมาณ 5 ตัวหรือ6ตัวจะไม่ได้นะฮะก็จะเป็นไอตัวแกะเนี่ยไอตัวใหม่6ดาว7ดาว8ดาวนะฮะก็ตามนั้นนะฮะก็มาลุ้นกันนะครับ PLATINUM 5บวกกับอีก1ตัวนะครับก็กดไปเลยนะฮะ150 เม็ด ปรับไม่ต้องข้ามนะฮะเพื่อนสั่งไว้ว่าอย่าข้ามโอเคเราจะปล่อยไปชิวๆนะฮะแล้วก็ขอให้มันไม่ได้ตัวดีๆ5ดาว5ดาว5ดาว เดี๋ยว ปั๊บก็ให้สมชายแม่มึงเอาไปเลยนะ5ดาวแน่นอนนะ ต่อไป5ดาวนะไม่ต้องเอาให้มัน6ดาวนะ ID เพื่อนไม่ใช่ ID เรานะฮะ เฮ้ยปั๊บก็ให้เจ้าชายแม่กูสะใจจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย ต่อไปครับปั๊บก็ให้คนที่ปีศาจ แม่งได้แต่5ดาวอ่ะเฮ้ย เฮ้ยตัวใหม่นั่นไงกูว่าแล้วแม่งได้ตัวใหม่ โอ้โหถ้าเปิดแล้วมันค้างๆฮะมันจะได้พวก6ดาว7ดาวและ8ดาวนะฮะกูเสียใจเลยนะฮะเพราะเพชรผมหมดไปแล้วนะเสือกได้ตัวใหม่ซะด้วยเฮ้ยต่อไปปรับก็ให้หมด <laughs> ขาแดนด้วยขาแดนแต่นี่มันขาลงนะฮะต่อไปปรับก็ให้โอ้โหแม่งได้6ดาวแยะอะไรวะ